ใจเอ๋พ่อ
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้เขาอยู่บ้านไหนพ่อตอนนี้
อยู่บ้านหนองน้ำใสครับ
ฮะ
บ้านแม่นบ่ บ้านแค้นเหนือครับโอ้
บ้านแค้นเหนือ ตำบล
ตำบลแค้นเหนือ
อยู่ บ้านไผ่
อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
เมื่อนี้พ่อเส็ง
ครับ มื้อนี้พ่อเส็งมาเบิงควายงามครับควายสายพัฒนาเพิ่น
ครับ
เพิ่นก็ว่าอยากขายว่าท่าน
ครับ
พ่อเส็งเลยมาเบิงมันพอสิเป็นแต่ได้พ่อเส็งได้กินสักหน่อยบ่ว่าท่านออก
ครับ พ่อผมเบิ่งแล้วเนาะควายกับตัวใหญ่ลูกกับตัวงาม
ครับ
บัดทีนี้เฮาสิมาตัวซื้อจังไดนะพ่อเนาะ <laughs>
ครับ เขาก็บ่จะค้ำได้ตัวเพิ่น
ไปหยังพ่อเขายันบาปพ่อจังได
ย่านบาปนะแต่ว่าทำนี่พอซื้อเพิ่นซื้อแสนกว่าแน่นี่นะ
ครับ แม่นบ่พ่อ
แม่น
คือตัวนี้บอกง่ายๆว่าตัวนี้พ่อเราเป็นนายฮ้อยมาก่อนแต่ว่าเราเป็นนายฮ้อยแต่ว่าเฒ่าแล้ว
แม่น ครับ
บัดนี้นายฮ้อยรุ่นเฒ่ากับนายฮ้อยยุคใหม่แบบพ่อเส็งบอกประเทศ
ครับในห้อยยุคใหม่มันต่างกันครับ
เอาเพิ่นว่าเพิ่นในมื้อนี้นะครับกะ
ความสูงมันก็สูงดีอยู่ควายเราก็ได้ที่ว่าที่ขายนี่
แม่นบ่
แม่น
ตอนนี้สูงกว่าได้พ่อตัวนี้146เนาะ
146
คือผมบอกเลยพ่อเส็งครับหันหาอยู่ในมือเสี้ยนี่ควายไม่ลูกคูนี่ได้หลักล้านแน่นอนแต่ว่าอยู่น้ำบ้านไทยบ้านนี่ก็สิบ่ได้ราคาปานใด
ครับ แม่น
นี่เบิ่งลูกเขา มาแล้วพ่อ
ครับเป็นลูกบางหยังก็ครับพ่อ นี่ครับลูกสร้างอุดรแม่สูง146ครับตั้งแต่แม่ก็คุ้มค่าแล้วครับ
เอาอ่อนพ่อว่าไงว่าช้างอุดรเป็นควายที่สูงที่สุดในประเทศไทยณตอนนี้นะครับตัวนี้แม่เขาตัวนี้คือสูง 146นะครับตัวนี้เขาได้ลูกตัวแล้วพ่อควายตัวนี้
แมน แมน ครับ
ได้ลูกตัวเดียวนี่นะครับ
ลูกแรก
ลูกแรก
อ๋อลูกตัวเดียวลูก
ที่สองมันค่าทองอยู่
อ๋อตัวที่สองผสมตัวได้ไปพ่อ
ผสมเก่าเจริญครับ
เจ้าเดือนละพ่อยังทองเนี่ย
เดี๋ยวใบด้วยนี่มันที่3 เดือนหรือ4 เดือนนี่ละ
พ่อตรวจท้องไหมนี่พ่อ เอาพี่น้องครับวันนี้เขาจะ
ในท้องมีลูกเด็กแม่นบ่
แมน
ถ้าบักใดไว้ก็ครับ
เอาจัง สี่พ่อเส็ง
ครับ เนาะ
พ่อเส็งซื้อแม่ผมซื้อลูกเอา เพราะว่าแม่มันในลูกติดทองเราเห็นลูกมันเบิ่งการส่งลูกของเขา
ครับ
ตอนนี้นะครับ ลูกเขากับตัวขาแข้งขาก็ดีพอสูงแม่สูงควายตัวนี้ถือว่าสูง50ดิพี่น้องครับผมว่านะครับตัวนี้ คิดว่านะครับ นายจะถึงว่าครับ
แม่นมาสูงแล้วครับ
ตัวนี้แม่เขาก็สูง146
แม่ก็ยังสิสูงไปต่อได้อีกอยู่นี่
แม่นปะครับ พอเสียงเราเสียงให้ราคาจังหวัดพ่อ
ฮะ
หันเขามาทุ่มเสือนี่ให้ราคาจังหวัดตัวเนี้ย
พอเสียงอ่ะ คันพอเสียงซื้อว่าไง120,000ลดแล้ว
เต้ แม่พอจะให้เพิ่นจังหวัดแม่มันน่ะ
นะ
ผมเสียลูก
เอาคือเดี๋ยวนี้ว่าท่านได้เว้าเลี้ยงซื้อได้เจ้าว่าเพิ่นสิซื้อตัวไหนเพิ่นให้หมูหันมาทายออกให้อันเพิ่นอยากขายทีหลายๆบาทนะ
แม่นบ่พ่อ
เพิ่
เอา
นเห็นท่านผอ.ได้ขายได้เงินแสนเงินล้านนะ
แม่นบ่พ่อ
เงินแสนเงินล้านบัดนะเพิ่นอยากได้คือเพิ่นเด้
ใส่ท่านพ่อไหนว่าเด็กเงินล้าน
นี่เด้ครับที่ว่าเขามาทายออกตัวหนึ่งเขาญาติกันนะครับ
แล้วได้ขายองค์อาจจะเด็กกับพ่อ
ครับ
ล้านหกกว่านี้พ่อ
ครับ ควายแม่หนึ่งแต่แม่ที่พ่อเส็งให้
อาลาปล่อยมันจอน
ไอ้จังหมื่นก็เหรอก็ขายเท่าไหร่ก็อาจารย์ครับ ขาย 160,000พ่อเส็งให้60,000
160,000 <laughs>
โอ้ พูดน่ะ
เออ
ครับ
แต่ว่าพอเสียงมา
บัดนี้พี่น้อง FC กับบันว่าคณะพ่อซื้อได้60,000ให้ผมจะได้เจ็ดหรือมัน
<laughs> เอาจังสิพ่อ
ครับ
ควายตัวนี้ เพื่อนจะได้บาทกับพ่อตัวนี้
อันนี้ได้ยินเราว่าเราว่าไป500,000แม่นบ่พ่อ
ครับ
เราว่าไป500,000สำหรับราคานี่ครับพี่น้อง FC เบิ่งกะเว้ากันได้ครับแต่ว่ากันพี่น้องนั่นนะครับไปมาบ่ถึงในแววหาพ่อเส็งครับพ่อเส็งที่ซื้อได้ถือกว่านั้นจักหน่อยอยู่หาพ่อเส็งได้กินจักหน่อยครับมันเป็นลูกตัวดีครับ
เว้ากันได้
ครับ
ครับ
ผมเบิ้งแล้วพ่อลูกตัวนี้มันเป็นลูกแต่เอาไปเลี้ยงในฟาร์มไว้อายได้เนาะ
แม่น แต่ว่าพ่อเส็งว่าได้ขายควายได้ขายอยู่ดอกครับ
พอเสียงมันเราไม่ได้ขายมันไม่รู้คนนี้
ได้ขายครับเพราะว่าความสูงมันได้แต่ว่าหนามันเป็นหนาเล่าๆดอกแม่มันเนี่ย
เอากันยัง
หนาเล่าๆแต่ว่าลูกมันเนี่ยสมบูรณ์แล้วครับนั่น
เนาะแต่ว่าลูกเก่งครับนะพ่อเนาะ
แมน
เอาพ่อถ้าไม่อยากได้ควายไม่ลูกคุณนี่เนาะ
แมน
พ่อมีเบอร์ติดต่อเหยียบเสียงบ่
ครับคันพี่น้องอยากได้ควายคู่นี้ครับติดต่อพ่อเส็งนี่ก็0860537817ครับ
26 กรกฎาคมครับไป
ใส่เบิ้งดูผมขอเบิ้งเนี่ย
ครับนี่ครับมีใบ
ครับ
อันนี้
มีหลอด
คือแม่นี่คือยี่ฝ้ายครับ
แม่ฝ้ายตัวนี้คือในท้องเขาคือเขาจะเลื่อนนะพ่อเนาะ
ครับ
อันนี้คือ3 เดือนนะพ่อ
ครับมันก็อยู่ระยะ3 เดือนหรือ4 เดือนแหละมันมาตรวจท้องก็ได้
วันนี้ไอ้ลูกเขาได้พ่อ ลูกเขา
ลูกเขาได้ยักเดือนตัวนี้ครับ
โอ้ลูกเขาลูกสร้างอุดร
มีใบยื่นบ่ครับนั่นนะครับ
มีใบครับ
อันนี้สร้างอุดร เดี๋ยวเบิ้งก่อนนะครับ
เดี๋ยวครับนี่เขา
พี่น้องเบิ้งก่อนนะอันนี้ผู้เฒ่าเลี้ยงควายพี่น้องครับเพิ่นบ่ได้มีความรู้ยังดอกนะครับ
นี่ครับสร้างอุดรพา
สร้างอย่าง มันคือเก่าเจริญพ่อบ่แม่น
โอ้
มาใหม่มาใหม่นะครับเดี๋ยวเบิ่งก่อนนะครับ
นี่ครับ
อ๋อนี่บ่ช้างอุดร
มีใบเดียวสร้างอุดร
ตัวนี้สร้างอุดรนะพ่อเนาะ
ครับ
นี่มีใบมีหลอดให้ควายตัวนั้นเนาะ
ครับ
ครับ
เอาพ่อแต่พ่อขายได้หลูมันจักบาท
มันตัวใดมันออกตัวใดนั่น
คือ
อ๋อเอาโอเคพอมีเบอร์ติดต่อบ่นี่
มีอยู่ครับเบอร์ผม
เบอร์อีหยัง
บอกครับพ่อ
เสียเบอร์พ่อหรือเบอร์ลูก
081
ว่าท่านพ่อเสียงเหยียบเสียกินเหมือนเลย
บอเบอร์ลูกก็มีเบอร์
เอาเบอร์หยังครับ
081ครับ
ครับ
แล้วก็391
ครับ
9377ครับ
ครับพ่อหยังครับนี่ครับ
พ่อท่องดีครับ
พ่อท้องดีบ้านไหนพ่อ
บ้านแค่นเหนือหมู่ 1ตำบลแค่นเหนือครับ
ครับ
อำเภอบ้านไผ่เนี่ยครับ
ครับเอาสำหรับสัญญาณก่อนเนาะเอาสำหรับวันนี้บอกควรแล้วพ่อขอบคุณครับ
ครับ ครับ